ทำไงดีอ่ะเป็นแผลเป็นบริเวณหน้าผากหมอที่เย็บนะเขาบอกว่าอาจจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ละพอไปทำการรักษาก็รู้สึกว่าผลมันไม่ค่อยดีความหวังนี้มีการจุดประกายขึ้นแน่นอนครับ
Skin Recap รักษาแบบจริงจัง อธิบายแบบจริงใจ
เคสนี้นะครับหมอดีใจกับคนไข้มากๆชื่อคุณธีรดาคนไข้เนี่ยโดนอุบัติเหตุนะครับบริเวณกลางหน้าผากพอดีเลยต้องบอกว่าคนไข้คนนี้นะครับผ่านการรักษามาแล้วหลังการรักษาไปเนี่ยคนไข้รู้สึกว่าผ่านไป2ครั้งละก็ยังรู้สึกหมดหวังอยู่ดีคนไข้จะต้องแบบมาหาหมอก็ต้องใส่หมวกนะครับอาจจะไม่ค่อยอยากแบบโชว์หน้าต้องบอกว่าเป็นแผลเป็นจัดอยู่ในประเภทแผลเป็นโชคดีครับหมายความว่าคนไข้เนี่ยเป็นมาแล้วนะครับน้อยกว่าประมาณสัก1เดือนหรือไม่เกิน3เดือนนะครับกรณีนี้ถือว่าโชคดีมากๆเป็นแผลเป็นปุ๊บคนไข้รีบมารักษาเลยเนาะจากภาพจะเห็นว่าระยะแรกๆเป็นแผลเป็นสีแดงนะครับซึ่งแผลเป็นสีแดงเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยในการรักษาได้นะครับดังนั้นเนี่ยผลการรักษาเนี่ยจะค่อนข้างดีเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าแผลเป็นเนี่ยมีความแดงอยู่แล้วก็มีความลึกลงไปด้วยนะครับซึ่งต้องตอบว่ายากไหมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทำยังไงให้ผิวเกิดการสร้างใหม่นะครับแล้วก็เติมขึ้นมาเต็มได้เร็วที่สุดจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยหลังการรักษานะครับความแดงจะค่อยๆลดลงและผิวเนี่ยครับจากเดิมเนี่ยที่เคยยุบถ้ามองข้างๆนะครับจะเห็นเลยว่าหน้าผากนะครับจะยุบลงไปนิดหนึ่งเราสามารถกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ได้ผิวก็จะค่อยๆขึ้นมาเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับการรักษานะครับดูว่าคนไข้เนี่ยมีความแดงความคล้ำหรือความนูนหรือความยุบซึ่งถ้าเกิดมีความแดงเนี่ยเราจะใช้เลเซอร์ตัวรอยแดงนะครับลงไปที่ตัวเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัวลงถ้ามีรอยดำง่ายนิดเดียวครับรอยดำเนี่ยเราจะใช้เลเซอร์ในการดึงเม็ดสีออกนะครับในกรณีที่ผ่านมาเกิน6เดือนเป็นต้นไปแล้วหมายความว่าคนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะให้ร่างกายเนี่ยสมานแผลได้เองถ้าเกิดมีความนูนนะครับขึ้นอยู่ว่านูนนั้นแดงไหมถ้าเกิดแดงแสดงว่ามีการอักเสบอยู่เราลดการอักเสบนะครับและกระตุ้นการสร้างผิวใหม่แต่ถ้าเกิดไม่แดงละแสดงว่าผิวเนี่ยสงบละแต่ความนูนคือเนื้อเนี่ยยังเกินอยู่แล้วก็ค่อยๆมาเกลี่ยตัวเนื้อนะครับด้วยการใช้เลเซอร์นะครับที่เป็นตัว fractional นะครับทำให้ความนูนค่อยๆยุบลงถ้ายุบแล้วยังแดงอยู่ส่วนใหญ่เนื้อจะสร้างขึ้นมาเองได้แต่ถ้ายุบนะครับและไม่แดงนะครับแสดงว่าเป็นแผลเป็นที่เป็นมานานแล้วจากเคสนี้ต้องบอกว่าหมอดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆครับที่เราทำสำเร็จนะครับสามารถสร้างความภาคภูมิใจหรือความมั่นใจของคนไข้เนี่ยกลับมาได้นะครับสิ่งสำคัญของการเป็นแผลเป็นไม่ใช่การทำเลเซอร์แต่คือการดูแลตัวเองหรือการดูแลแผลที่บ้านนั่นเองครับแต่วิธีการรักษาเนี่ยถ้าเกิดคนไหนนะครับที่ต้องการการรักษาที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นขอให้รีบมาภายใน1เดือนนะครับจากงานวิจัยเนี่ยจะพบว่าหลังการเป็นแผลเป็นนะครับถ้ามาภายใน1เดือนนะคนไข้จะมีโอกาสการเป็นแผลเป็นลดลงและแผลเป็นก็จะเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์และอยากติดตามหมอสามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะครับ